สวัสดีทุกคนนะ ขอต้อนรับทุกคนนะ เข้าสู่ช่อง ShiroKuma นะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Stardewvalley นะทุกคน part ที่2นะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าวันนี้เราจะทำอะไรกันได้บ้างนะทุกคน ไป ก่อนอื่นเลยที่พี่บอกไว้ก็คือ เราจะต้อง จัดการ ตัดไม้ทุกคน วันนี้คือเรา ไม่จำเป็นต้องปลูกผักนะ ต้องบอกว่าเพราะว่าเรา ฝนตกเนาะ ถือเป็นโชคของพี่นะพี่บอกเลย เป็นโชคดีของพี่เว้ย น้องหลินเขาชอบบอกพี่ว่า พี่อย่าไปกวาดหญ้าหมดสิอะไรอย่างเงี้ย พี่จะพยายามไม่กวาดหญ้าหมดนะทุกคน ของเต็มของเต็ม เดี๋ยวค่อยมาเก็บ ตัดไม้ก่อน โอเค เราต้องการไม้ที่ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะทุกคน เราใช้อันนี้ ไม่ใช่อันนี้ อันนี้ อันนี้ อุ้ยมีจีโอดหล่น เดี๋ยวขออนุญาตนะทุกคน พี่เก็บเบ็ดตกปลาก่อน อันนี้ก็ต้องเก็บ เดี๋ยวสักประมาณเที่ยงเที่ยงเราค่อยออกไปสวัสดีชาวบ้านก็ได้นะ เพราะว่าจีโอดตัวนี้เอาไปทุบกับช่างตีเหล็กคลินนะทุกคน เอาของไปบริจาคนะ โอเค ก่อนอื่น บริจาค ถ้าบริจาคเยอะเราจะได้กุญแจจาก กันเทอร์นะทุกคน เพื่อเอาไปเปิดท่อระบายน้ำเนาะ พี่ว่าพวกนี้เกะกะมากเลย จะไปตัดไม้ที่ไหนก็ตัดที่บ้านตัวเองก่อนนะ เคลียร์พื้นที่ ไว้สำหรับทำฟาร์มอ่ะ พี่ว่าดีเว้ย การเคลียร์พื้นที่ไว้สำหรับทำฟาร์ม ตอนนี้รู้สึกเราเพิ่งจะเล่นกันมาถึงวันที่3เองนะ พี่ว่าเหมืองน่าจะยังไม่เปิดนะทุกคน พี่ถ้าเหมืองเปิดเนี่ยทุกคนรับรองได้ว่า ได้เห็นพี่ลงเหมืองจนเบื่อเลยอะ เราจะตัดไม้เพื่อไปซ่อมสะพานกันนะทุกคน เนี่ยตัดกันทีละนิดทีละนิดนี่ก็เหนื่อยแล้วอะ เอาตัดพวกนี้ก่อนแล้วกัน เราจะต้องไปเก็บของป่าด้วยนะ เพื่ออัพเลเวลนะ เลเวลแรกของพี่ดันเป็นเลเวลเก็บของป่าทุกคน ของเต็ม เขาบอกว่าของเราเต็มแล้วนะ พี่รู้แล้วพี่จะเก็บอะไร เราต้องเก็บบัวรดน้ำไว้นะ ตอนนี้ยังไม่ใช้ ตอนนี้กล่องมันก็จะรกๆนะ เพราะพี่มีแค่กล่องเดียวนะทุกคน ทุกคนต้องใจเย็นกับพี่นะ ต้องใจเย็นๆกับพี่ พี่จะพยายามซ่อมสะพานให้ได้ภายในวันนี้ เอาอีกละ ห้ามหน้าฟ้า หน้าฟ้าแล้ว ตัดไม้พวกนี้ลำบากนะทุกคน โอเค เรามีอะไรกินได้บ้าง ยังไม่มีอะไรที่กินได้เลย ถ่านเนี่ยพี่ว่าสำคัญนะ เพราะฉะนั้นก็เอาเก็บไว้บ้างก็ดี เอานี้มากินก่อนนะ กินแล้วพี่จะตัดไม้เพิ่มได้สักเท่าไหร่วะเนี่ย เฮ้ย พลังงานตั้ง40แน่ พลังงานของเราจะเต็มอยู่ที่270นะทุกคน พี่ว่าตัดได้อีกหน่อย อีกต้น พี่ว่าเราต้องรีบอัพขวานเว้ย หรือเราจะอัพบ้านไว้แต่งงานดี ตัดกันวันละนิดแล้วกัน ไหวเท่าไหร่ก็เอานะทุกคน เหลือ12ละ ตอนนี้เรายังไม่มีบ่อน้ำพุร้อนนะ ที่จะเอาไว้ไปแช่เพื่อให้หายเหนื่อยนะทุกคน ต้องใช้การกินอาหารไปก่อนเนาะ ไป เราเข้าเมืองกันดีกว่า พี่บอกว่ายังไม่ปลูกเพิ่มเพราะอะไร เพราะเรายังรดน้ำได้ไม่เยอะนะทุกคน การรดน้ำสำคัญนะ เช้ามานี่รดน้ำแทบจะแบบว่า กลับไปนอนเป็นวันถัดไปเลยอะไรเงี้ย ไม่ไหวนะเว้ย แล้วพอดีเราจะไปหาใคร ไปหาเฮลี่นะทุกคน หมั่นจีบเขาเลยนะเว้ย เพราะว่าวันเกิดเขาอยู่ในเดือนแรกของเกมนะทุกคน มันจะสามารถทำให้เราได้เต้นรำกับเขาได้ ในอาทิตย์วันเกิดเขาอะ ให้ของขวัญเขาไป2ชิ้น แล้วเขาจะรับของขวัญวันเกิดเป็นชิ้นที่3นะ อันนั้นจะทำให้เราได้มา2ดวงเลยนะ การให้ของขวัญในวันเกิดคือเป็นอะไรที่แบบว่า ให้เยอะมาก เขาเรียกอะไรอะ ให้ค่าสัมพันธ์ ค่าความสัมพันธ์เยอะมาก นี่อาทิตย์นี้ แต่อาทิตย์นี้เราจะต้องให้วันเกิดเทศมนตรีด้วยนะ เดี๋ยวเราค่อยไปหาของมาให้เขา ก่อนอื่นเราเอาเดฟฟอดิสเนี่ยไปให้เฮลลี่ก่อน เฮ้ย นั่นโจจ้า โจจ้านี่แซมชอบนะทุกคน เอมิลี่นะ เขาบอกว่าฝนตกทุกคน เขาบอกว่าเขาชอบชายหาดสิ่งเดียวที่ชอบเกี่ยวกับเมืองนี้ เดี๋ยวเราจะได้ เดี๋ยวเขาจะได้ชอบมากกว่าชายหาด นี่เราทำ มิตรภาพเสร็จแล้ว โอเคได้มาอีก100มีอีกไหม ปลูกแล้วเก็บเกี่ยวหัวผักกาดนะ เรากำลังปลูกอยู่ หัวผักกาดใช้เวลา4วันเนาะ มีใครอยู่ไหม <coughs> นี่แซม โอเค เขาบอกเขากำลังแต่งเพลงใหม่ เกี่ยวกับอะไรดี เมืองในทะเลดีไหมอ่ะ มันสมบูรณ์แบบมากขอบใจนะ แล้วก็หวัดดีโจดี้เลยนะทุกคน คุยยาก เลือกยากจังเลยฮะ จ้า มา เราลงไปดูที่ชายหาดก่อนนะ พี่ไม่ได้เอาเบ็ดตกปลามานะ จริงๆ ถ้าเรามีพลังงานเหลือเราสามารถตกปลาได้นะ แต่พี่รู้สึกว่า เรา ตัดไม้ช่วงแรกเพื่อที่จะได้ข้ามสะพานฝั่งนี้ไปดีกว่าเนาะ มันจะเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะ เพราะว่าฝั่งนู้นนะมันจะมี ของที่เราต้องใช้เยอะนะ พวกหอย พวกหอยเม่น หอยสีดำๆอ่ะ หอยใหญ่ๆสีดำๆ อย่าไปคิดลึกนะเฮ้ย <laughs> มันจะอยู่ฝั่งนี้หมดเลยเห็นไหมเนี่ยมีปะการัง ปะการังมันจะเกิดฝั่งนู้นนะ ไม่ค่อยมาเกิดฝั่งนี้เท่าไหร่หรอก พอได้ปะการังมันก็จะขายได้ราคา คือมันเป็น ทางเลือกแรกๆเลยนะทุกคนที่สำหรับเราที่ยัง ไม่มี รายได้นะทุกคน เมื่อกี้ ไม่มีคนอยู่ในบ้านเราก็จะค้นไปให้ทั่วนะทุกคน ที่ต้องคุยบ่อยๆคือคนนี้เขาจะให้สูตรเค้กเรามานะ เค้กช็อกโกแลต เดี๋ยวเค้กช็อกโกแลตจะสำคัญยังไงกับเนื้อเรื่อง เดี๋ยวไว้ดูนะ แต่ตีสนิทไว้ก็ดี พี่บอกเลยตีสนิทไว้ดีมาก แล้วก็จะมีเปียร์เขาปิดทุกวันพุธ เราเข้าไปหามารู้ไหม มารู้ก็ไม่ได้ เพราะปิดโรงพยาบาลปิดบ่ายสาม ถ้าคนป่วย5 โมงเย็นนี้มันจะทำยังไงวะเนี่ย เรา อันนี้ดีกว่ามา หาของป่า เมื่อกี้เราขึ้นมาหาแล้วนี่ว่าตรงนี้ของป่า งั้นขึ้นไปข้างบนทุกคน ตรงนี้จะเป็นที่ส่งบันเดิลนะ เดี๋ยวเราจะต้องเอาของมาส่งบันเดิล เมื่อเราเปิด หอนาฬิกาได้แล้วนะทุกคน ตอนนี้เรายังเปิดหอนาฬิกาไม่ได้นะ เข้าไปหาโรบิน เดี๋ยวเราจะดูกันว่าเราจะสามารถสร้างอะไรได้บ้าง แต่ตอนนี้พี่ยังไม่สร้างนะ พี่จะเก็บตังค์ไว้แป๊บหนึ่ง อุ้ยมารุสวัสดี มันคงน่าเบื่อสำหรับคุณ เราขอผ่านหน่อยมารุ สวัสดีดิมิทรีสนะ ถ้าถามพี่โรบินเป็นไทป์ผู้หญิงที่น่ารัก <laughs> ไม่น่าแต่งงานแล้วเลย <laughs> เสียดาย เสียดาย นี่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  พี่จะบอกว่าเหยื่อที่เราได้จากลีนัสเนี่ย คือดีมากเลยนะทุกคน มันจะดึงดูดปลาหายากเว้ย แล้วมันก็จะดึงดูดปลาปกติที่เวลาเราตกแล้วมันจะทำให้เราได้ ปลา double 2ตัวนะทุกคน แม่ง เขาซ่อมอยู่นะทุกคน แบบว่ากำลังทุบหินออก อยากจะช่วยทุบเหลือเกินนะ แต่มัน ยังไม่เปิดนะทุกคน สิ่งแรกคือเราต้องลงไปให้ชั้น ลงชั้นไปให้เร็วที่สุดเลยนะเว้ย เพื่อที่จะแบบว่าไปหาดาบบ้าง หา iron ถ้าถามพี่ก็คือ quartz iron แล้วก็โกสำคัญมาก เพราะฉะนั้นจะต้องหาให้เร็วนะ ยิ่งหาเร็วเรายิ่งสบายนะเว้ย เราทำไงดีนะ ไม่มีอะไรทำเลย จะเคลียร์บ้านก็ ไม่ได้ ทำยังไงดีหนอ อ่ะ ตัดไม้อีกหน่อยก็ได้ อ๋อ นี่ไง นี่ไง ป่าข้างล่าง พี่ลืมไปได้ยังไงวะ ใช่ไหม เราไปเก็บของป่าข้างล่างกันดีกว่ามา มันต้องเดินได้แหละแถวเนี้ย พี่ว่าพี่จำได้ว่าพี่เคลียร์ไว้ บางส่วนนะ นี่ทางนี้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  พี่เคลียร์ไว้ พี่เคลียร์ไว้ ป่ะ เรา ไปดูกันดีกว่า จริงๆพี่อยากจะเล่นแบบที่มันแบ่งเป็น4ช่องบล็อกด้วยนะ เพราะว่าอันนั้นอีเวนต์จะเยอะมาก พี่ได้ดาวทองแล้ว เอาว่าพี่ได้ดาวทองแล้วทุกคน พี่เร็วมากเลยนะ พี่เพิ่งเล่นได้3วัน พี่เก็บของดาวทองได้แล้วเนี่ย ถือว่าเร็วมากเลยนะ อ้าว พี่พูดถึงไหนวะ ลืม <laughs> พี่เป็นคนขี้ลืม พี่โดนบ่นบ่อยมากเลยนะทุกคน ของดาวทองนี่ต้องเก็บไว้ ไอ้ดอกอันนี้ก็สำคัญนะ ในการที่คนที่จะจีบเพนนีอะ สามารถจีบเพนนีได้ด้วยดอกนี้นะทุกคน แต่พี่ก็แนะนำว่าให้เก็บไว้สัก2ดอก เอาไว้ คราฟเมล็ดในเวลาที่เราคราฟได้นะทุกคน โอ้ บ้านพ่อมด เรายังไม่สามารถเข้าไปในบ้านเขาได้นะ ต้องให้เราเปิดบันเดิลหอนาฬิกาก่อนเนาะ เราถึงจะเข้าไปได้ ทำยังไงดีหนอ พี่เป็นคน hyper นิดๆนะ จะค่อนข้างขี้ลืมนิดหน่อย วิบ้าน พี่ไม่ค่อยเดินมาถึงแถวนี้สักเท่าไหร่นะ พี่ก็เลยไม่ค่อยได้เห็นเว้ย น้องๆหลายคนอาจจะเห็นแล้วนะ น่าจะเป็นจุดตกปลาที่ดีนะเนี่ย ทุกคน พี่อยู่ไหนวะ อ๋อ กัดทางนี้ได้ โชคดีไปนะ แบร์ แกมาเดินกับฉันเนี่ยบอกเลย นี่พี่จำได้แถวนี้มันจะมีขวานแล้ววิ่งตกอยู่เว้ย แต่เดี๋ยวรอให้ quest มาก่อนเนาะ เฮ้ย พี่จำได้ หัวใจเฮลี่เราขึ้นหรือยังวะ ยังไม่ขึ้นนะทุกคน หัวใจยังไม่ขึ้นเลย เดี๋ยวนี้เราจะเก็บไว้ ให้ เพนีนะ แล้วก็อบิเกลเขาจะชอบดอกไม้เหมือนกันเนาะ แต่จะเป็นดอกแจ๊สหรือไม่ก็ทิวลิปนะทุกคน ไอ้สองดอกนี้พี่ไม่แน่ใจว่าเขาชอบดอกไหนนะ ลีอาก็เหมือนกัน ลีอาชอบ ทั้งสองดอกเลย ลีอาเขาเป็นคนรักธรรมชาตินะทุกคน ไป 4 ทุ่มละ เก็บของซะหน่อย แล้วก็ขาย ไอ้นี่คือรายได้หลักนะพี่บอกเลย รายได้หลักของฟาร์มเราในช่วงต้นนะทุกคน มาดูกันว่า เลเวลจะขึ้นหรือเปล่า เลเวลไม่ขึ้นนะทุกคน แต่ได้มา100โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะลองรดน้ำต้นไม้กันก่อนนะ ถ้าเราลองแล้วมันรดไหวเนี่ย เราก็จะ จัดการ ไปปลูกเพิ่มนะทุกคน เพราะเรา พี่บอกแล้วว่าเราจะรวยกันเว้ย ด้วยฟาร์มของเรา ทำไมไม่ฝนตกสัก4 วันวะ พยายามอย่าไปรดซ้ำนะเว้ย มันจะได้ไม่เสียพลังงานโดยเปล่าประโยชน์ จะรดแบบพี่ก็ได้ หรือไปยืนตรงกลางรดทีละ9ช่องก็ได้ ได้หมดนะทุกคน แบบพี่มันก็จะเร็วขึ้นมานิดนึง แต่ก็ต้องแม่นนิดหน่อย มา เฮ้ย พลังงานยังเหลือๆ เราปลูกเพิ่มได้นะเนี่ย เดี๋ยวค่อยไปซื้อมาปลูก อันนี้มันกี่เมล็ดละ10ใช่ไหมเดี๋ยวไปซื้อมาปลูกอีก ขุดไว้เลย แล้วรดน้ำไว้รอด้วยอ่ะ มา พี่ว่าเราพอซื้อสัก10เมล็ดอยู่ พี่ชอบตาตัวละครพี่จังเลยเป็นคนตาสีชมพูเนี่ยรดซ้ำ เสียพลังงานเปล่าๆนะทุกคน นั่นรดซ้ำอีกแล้ว โอ้ยน้ำหมด ไป ชึบมา โอ้โหเสียพลังงานเปล่าไป3ครั้ง บ้าเหย นะทุกคนมา เคลียร์แถวๆบ้านเราให้หมดเลย เราจะได้สบายใจได้นะทุกคน ว่ามัน สบายดีเนาะ พี่ว่าเสียงเพลงน่าจะดังเดี๋ยวขออนุญาตลดเพลงแป๊บนึงนะ พี่ขออนุญาตลดเสียงเพลงลงหน่อยเนาะ ถ้าไม่ได้ยินหรือยังไงก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างนะพี่จะค่อยๆปรับไปนะทุกคนเพราะว่า อันนี้ไม่ใช่ไลฟ์นะพี่ อัดแล้วมันก็คืออัดแล้วอัดเลยเนาะ เราไม่สามารถอัดไปแล้ว ค่อยๆดูได้นะทุกคน เพราะว่าตอนพี่ปรับเสียงมันก็จะไม่มีดนตรีขึ้นมานะเว้ยพี่ก็ไม่สามารถรู้ได้เลยว่ามันดังหรือมันเบาแค่ไหนนะ เนี่ยตอนนี้มันจะเบาเว้ย เอามาสักอีกนิดนึงแล้วกันเนาะ ประมาณนี้ พี่ว่าเสียงเพลงค่อนข้างดังนะเสียงเกม เนี่ย เสียงค่อนข้างดังอะพี่ว่า แล้วเมื่อกี้คือพี่ปรับไว้แล้วด้วยนะ พี่ปรับไว้แล้วเว้ยพี่ปรับไว้แล้ว โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะขออนุญาตเช็ค เสียงค่อนข้างดังเลยอ่ะ พี่ว่าน่าจะเอาลงอีกหน่อยนึงน่าจะดีเนาะ ขออนุญาตนะพี่ขออนุญาตนะ พี่จะพยายามไม่ตัดเว้ยเพราะว่า เราจะได้เติบโตไปพร้อมๆกันเนาะ เอาประมาณนี้แล้วกัน เนี่ยพี่ว่าประมาณนี้กำลังดี ว่าไหม พี่ว่าประมาณนี้กำลังดีเว้ยมันต้องประมาณนี้แหละ แต่พี่ว่าพี่จะลดเสียงเพลงลงอีกหน่อย เสียงเพลงค่อนข้างดังนะทุกคน เนี่ยเห็นปะ มันจะขึ้นมาเองเพราะอะไรไม่รู้เว้ย เดี๋ยวพี่เปิดปุ๊บ โอเค พี่ว่า เสียงกำลังดีนะ เอาประมาณนี้แล้วกันเนาะ มา โอเค มา เราจะค่อยๆตัดไม้ไปเรื่อยๆนะทุกคน พี่ว่าน่าจะใช้ประมาณสัก 4-5 วันมั้ง พี่ถึงจะได้ไม้ ครบๆนะทุกคนแบบว่า 300อ่ะ มันเป็นแหล่งเงินหลักของเรา เราต้องทำนะทุกคน นี่นี่นี่ อีกนิดเดียวเอง พี่ต้องทำ ก่อนอื่น ไปร้านเบียร์นะทุกคน ไปร้านเบียร์ก่อน เบียร์ <laughs> เพื่อนี่ไง เรามีแหล่งพลังงานอีกหนึ่งอย่าง เก็บไว้บ้างก็ดี แต่ ก็ต้องใช้นะ บอกเลย กินแล้วลบพลังงาน2 อย่าไปเผลอกินจ้ะนะ สำหรับคนที่หิวนะ อยากเพิ่มพลังงานจากของป่านะทุกคน แดฟโฟดิลนี่เก็บไว้เยอะๆ เพราะว่าช่วงที่เรายังไม่มีดอกไม้ที่เฮลี่เขาชอบอย่างเช่นดอกทานตะวันเนี่ย เราต้องใช้นะ เขาบอกว่าเขาต้องการโจจ้าเพื่อจาน อ้าว พี่เพิ่งให้แซมไปว่ะ ไม่งั้นได้75แล้วนะ แต่ เราตกมาฟรีเนาะ ใช่ไหม แล้วไม่ได้ตกมาฟรีดิ คุยขยะได้มาแล้วก็ไปให้แซม <laughs> โอเค เราปลูก อันนี้ 50 ก็500ได้แหละ สำหรับพี่คือมันได้เว้ย มันฝรั่งก็ดีนะทุกคน เพราะว่ามันจะได้แบบว่า ได้งาน เขาเรียกอะไรนะ ได้ผลเยอะนะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเราก็ขาย ขาย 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 ขายเนาะ แล้วก็มาปลูกอีก เดี๋ยวเราต้องเตรียมเงินไว้เยอะๆ ไปขอเฮลี่แต่งงาน <laughs> ไม่เกี่ยวนะ ไม่เกี่ยว โอเค เรียบร้อย ง่ายนิดเดียวบอกเลย ตอนนี้เราทำปุ๋ยได้หรือยัง ทำไม่ได้นะ โอ้ ทำได้นี่ ไอ้นี่เราทำได้แล้วนะทุกคน พี่ว่าเราปลูกได้นะเนี่ย อันนี้ หลายคนอาจจะเสียดายเนาะ แต่พี่ก็ โอ้ย มันยังทำไม่ได้ เรายังขาด ของอีกนะ เฮ้ย ได้นี่หว่า ได้แล้ว ได้แล้ว เฮ้ย พี่แบร์ขี้ลืม มา เอาไอ้นี่ออกมา เอาพวกนี้เก็บเข้าไป เราต้องใช้อันนี้นะทุกคน นี่ตรงนี้เลย มา เราไม่รู้ว่ามันโตเมื่อไหร่นะทุกคน เพราะฉะนั้น ปลูกต้นเกมได้ก็จะดีนะ แล้วก็เดี๋ยวเอามาคราฟอีกเว้ย เราก็นับตั้งแต่วันที่4ใช่ไหม มันโตเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละ นะทุกคน ถ้าได้เร็วมันก็จะดี พี่อยากจะให้เราได้ไม้เร็วๆนะ มาเรามาตัดไม้กันดีกว่า เราตัดไม้กันดีกว่า มา อุ้ยได้แล้ว ใช่ไหม ไม่พออยู่ดี เราต้องการอีก10นิดๆนะ เริ่มรู้สึกเหนื่อยล้านี่ต้องหยุดแล้วนะทุกคน อุ้ยอีก8เองอะ มีอะไรที่เรากินแล้วเพิ่มพลังงานได้บ้าง ไม่มี พาเราไปหาของป่ากันดีกว่า ช่วงต้นเกมแม่งต้องอย่างนี้แหละนะทุกคน อดทนหน่อยนะ ช่วงต้นเกมมันจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะ ขออนุญาตนะ พี่ว่าเวลาเสียงเพลงมันดังขึ้นมามันดังมากเลย มา เราจะค่อยๆ ก้าวเดินไปพร้อมๆกันนะทุกคน อุ้ยเฮลี่ โอเคแล้วแต่เธอเลย เขาบอกว่าเขาจะอะไรสักอย่าง แล้วโยนเสื้อผ้าเก่าทิ้งซะ เนี่ยพี่อ่านได้ตอนท้ายนั่นแหละ <laughs> วันนี้เราปลูกเพิ่มมา2แปลงเนาะ แปลงมันฝรั่งกับแปลง อะไรสักอย่าง นี่ไงคุณยาย อีฟลีน เหมือนใน Resident Evil ชื่ออีฟลีนเหมือนกันเลย เป็นคุณยายด้วย พี่หวังว่าเขาจะไม่เติบโตมาเป็น เชื้อรา เป็นโม เพื่อทำร้ายคนอื่นนะ <laughs> เนี่ยเดี๋ยวเก็บตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวทะลุไปฝั่งนี้นะ ไปฝั่งบ้านป้า มานีหรือเปล่า เออ ฝั่งป้ามานี มันต้องมีแหละ เยอะแยะ อันนี้เรากินได้ไหม ว่า กินบ่ได้นะทุกคน มันกินบ่ได้พี่ เสียงรอบตัวนะ ถ้ามันยังไงก็บอกพี่นะว่า ลดลงอีกหน่อย ลดอันนั้นลงอีกนิด อะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วพี่จะค่อยๆปรับให้นะทุกคน พี่ว่าประมาณคลิปที่3อ่ะ ประมาณคลิปที่3กำลังดีนะทุกคน ป่ะ เราไปเดินหาของป่า เจอใคร ไปยืนข้างหน้า ทักเลย ค่าความสัมพันธ์มันจะขึ้นเรื่อยๆนะ เนี่ย ไอ้นี่คือเรียงตามความสัมพันธ์ของเรานะ วิลลี่คือคนที่เราไม่ค่อยได้คุยด้วยเนาะ มา หาของป่าดีกว่า พี่ว่าทุกคนจะต้องอยากรู้ว่าของป่ามันอยู่ตรงไหนบ้างใช่ไหม เดาสุ่มเลย เชื่อพี่ พี่ก็ระบุไม่ได้ว่ามันจะเกิดตรงไหนบ้างนะ เอ๊ะ ไอ้นี่มันเขียวๆแปลกๆ อ๋อ มันคือพุ่มไม้ โถ่เอ๋ย นึกว่าของป่า พี่ชอบตอนที่แบบเบอร์รี่เกิดมาก แต่มันจะเกิดท้ายฤดูนี้นะทุกคนเบอร์รี่อะ ตอนนี้มันยังไม่เกิดเว้ย มันยังไม่ถึงเวลาของมัน พอเราเป็นแบบเนี้ย พลังงานเราน้อยเว้ย นอนเลยก็ได้นะจริงๆ พาร์ทไปวันพรุ่งนี้เลยอย่างเงี้ย พลังงานมันจะได้เต็มๆเนาะ พรุ่งนี้ไม้เราจะได้ละ เต็มแน่นอนบอกเลยเต็มปิบ จริงๆพี่อยากจะตัดให้ได้วันนี้จังเลย แต่พี่ไม่มีพลังงานเหลือแล้วนะ มันไม่คุ้มนะ ถ้าเราจะแบบว่า ตัด มันคุ้มป่าวะ มันใช้เท่าไหร่วะ เราต้องการอีกแค่8นะ 1 ทีละ2 2 3 4 5 6 อุ้ย 7 อีกอันเดียวเองอะ หน้าเขียวแน่ๆเลยอะ 8 เฮ้ย ได้แล้วทุกคนไม้300เอาอะ <laughs> เป๊ะ บอกเลย ป่ะ ขายหอยก่อน ขายหอย ซ่อมสะพานเลยป่ะ โห เลือด Energy พี่เหลือ0เลยนะ 270 นะ พี่ไม่รู้ว่า เรานอนไปวันนี้แล้วเราจะได้เต็มหรือเปล่านะ เราต้องค่อยๆศึกษากันไปเรื่อยๆเนาะโอ้ เพนนี สวัสดีจ้า สวัสดีนะเพนนี สวัสดี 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 เมื่อกี้แซมนะ แต่พี่ขี้เกียจวิ่งไปละ มา เรามาซ่อมสะพานกันดีกว่า พกมาด้วยนะทุกคน แน่นอน ซ่อม เอาว่ะ เราซ่อมสะพานแล้วทุกคนมี ปะการังให้เราเก็บ อุ้ยมีหอยเม่นทะเลให้เราเก็บด้วย เอาว่ะ พี่ว่าวันนี้เราจะได้ตังค์กันเยอะ นี่ อันนี้เป็นหนอนในหมอดพี่นะ อุ้ยชิบหายละ ไม่น่าขุดเลยฮะ จะกลับบ้านทันไหมเนี่ย แบบเนี้ย เอาล่ะทุกคนเรามาถึงบ้านแล้วนะ เรามาถึงบ้านแล้วขายก่อนเลย เฮ้ย นี่ห้ามขาย ห้ามโดยเด็ดขาดนะทุกคน พี่บอกเลยนะ ปาเราไปนอน เดี๋ยวพรุ่งนี้เราออกมาทำช็อกโกแลตไว้กินดีกว่า พี่ดูแล้วว่ามันทำได้เว้ย พี่ลืมว่ามันต้องใช้เมล็ดพืช ซึ่งเรามีเยอะมาก ในการคราฟนะทุกคน เราหาว่าเกมเขาใจร้ายนะ อ่ะ ได้มาละ เก็บเกี่ยวเลเวล2ได้ ได้ Survival Burger มานะทุกคน แต่น่าจะยังทำไม่ได้ไหมวะ อ๋อ มันเป็นคราฟเนาะ น่าจะทำได้แหละถ้าของพร้อมนะ เอาล่ะทุกคน คลิปของวันนี้ก็จบกันไปแล้วนะ สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่หมีด้วยนะ พี่หมีขออภัยที่เดินเหนื่อยกลับมานะทุกคน เอาไว้คลิปหน้าพี่หมีจะดูแล energy ตัวเองให้ดีกว่านี้โดยการคราฟช็อกโกแลตไว้กินนะ แล้วเจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย